มารับหน้าที่เป็น
ท่ามกลางหนุ่มๆเลย <laughs> ท่ามกลางหนุ่ม
หนุ่มๆใช่ไหมพิธีกรแบบว่ารับเชิญของเรา
ๆใช่
เดี๋ยววันนี้จะร่วมแจมกันถามแล้วกันนะเดี๋ยวพี่เปิดก่อน
ได้เลย
เลย
สนุกสนุกชิว
อยากรู้จักคุณแม่เพราะว่าเสียงคือเพราะมากแล้ว match กับค่ายมากคือ Love Is ถูกต้องไหมฮะ
อืมค่ะ
เป็นไงมาไงถึงได้เดบิวต์มาเป็นศิลปิน
อ๋อก็จริงๆแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีแบบทำ
Love Is
cover ใน YouTube มาแบบ อ่าขำๆ
นั่นขำเลยลูก <laughs> เสียงเพราะมาก
<laughs> ทำแบบว่าช่วงโควิดค่ะมันเริ่มจากตอนช่วงโควิดที่แบบเหมือนเราชอบเล่นดนตรีชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสได้ทำจริงๆจังๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ทำในวงการก็เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้แบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงโควิดก็ไม่ได้ออกกองแล้วก็เหมือนแบบว่าอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรก็เลยแบบเอากีตาร์มาเล่นเอาเปียโนมาเล่นแล้วก็แบบลองร้องเพลงอัดใส่ YouTube ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเผอิญมันแบบว่ามันคนดูมันเยอะหนูก็แต่หนูไม่ได้เตรียมใจนะ
อ๋อ อืม อืม คลิป
<laughs> ก็บอกก่อนว่า
<laughs> อยู่ดีก็เมจิกเลย
ใช่ไม่ได้บอกก่อนว่าไม่ได้เตรียมใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนช่วงนั้นก็เลยเหมือนพี่ๆที่เขาเป็นแบบทีมเพลงทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเห็นว่าเออน้องคนนี้ก็ร้องเพลงได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนแบบได้มีkeep contact กันแล้วก็แบบอาจไปแบบทำเพลงมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจับพลัดจับผลูได้มาเป็นศิลปินที่LOVEiS ค่ะ
ๆอืม
โอ้
ใช่
สุดยอดสุดยอด
เรา
ค่ะ
มากครับ
ใช่ไหมแล้วค่าย Love Is เลยนะคือศิลปินรุ่นพี่อะไรคือเยอะมากนะฮะแล้วปังๆทั้งนั้น
หนูว่าเป็นเนียนๆไปแบบยืนอยู่ตามหน้าค่ายแล้วก็แบบว่าสวัสดีค่ะพี่จี๊บอะไรอย่างเงี้ย
เป็นทีมด้วย
พี่บุญไม่ตื่นเต้นไหมครับตอนแบบรู้ว่า
เออ
ตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าแบบเราก็แบบเหมือนในค่าย LOVEiS มันค่อนข้างเป็นแบบค่ายเพลงใหญ่
อืม
อืม
ที่เราแบบเหมือนแบบ
รู้จักกัน
มีศิลปินเบอร์ใหญ่อยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงที่แบบยังไม่เคยได้แบบร้องเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันพอได้เข้ามาอยู่ในค่าย
อืม
LOVEiS อย่างเงี้ยก็เหมือนแบบต้องพัฒนาตัวเองแบบเรียนต้องแบบทำตัวเองให้แบบว่าเก่งขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบว่าแบบอยู่ท่ามกลางพี่ๆศิลปินให้ได้อะไรเงี้ยก็แบบตื่นเต้นเหมือนกันพอสมควร <laughs> ค่ะ
อืม โอ้เก่งมากแล้วตั้งแต่ช่วงโควิดเดินทางมาจนถึงตอนนี้มันกี่ปีนะ3 ปีเหมือนกันเนาะ
อ่าใช่ค่ะประมาณ3 ปีค่ะ
จนสุดท้ายได้เดบิวต์เป็นศิลปินหญิง
ใช่ ค่ะ
เดี่ยวด้วย
<laughs> ศิลปินหญิงเดียว
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> พูดแล้วเหมือนแบบไปตีแบดเลย
<laughs> เหมือนนักกีฬาอย่างนี้เหรอ รู้สึกยังไงบ้างการเดบิวต์
เออก็ดีใจอะค่ะดีใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบเกินเกินเกินความคาดหมายของหนูมาเยอะเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกก็แบบเหมือนเราเรียนหมอมาด้วยอะมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่า เราก็ไม่คิดว่าเราจะได้แบบมาทำงานในวงการเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกว่าเป็นนักแสดงก็แบบตื่นเต้นแล้ว <laughs> พอได้มาทำงานในวงการเพลงเงี้ยก็รู้สึกแบบเออมัน complete ความฝันเรามากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสมากๆค่ะแล้วก็จะพยายามทำให้ดีค่ะแล้วจะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ
อืม แต่ตอนนี้คือปุ้ยแม่คือเรียนจบหมอแล้ว
เรียนจบแล้วค่ะเพิ่งเรียนจบ
โอ้
แล้ว
เก่งมากครับ
ยากไหมครับการแบบ balance แบบ
เออ
อ๋อ
work and like
ก็
everything
จริงๆก็ไม่ได้ยากมากแต่ว่าแค่รู้สึกว่าอาจจะต้องแบบแบ่งเวลาให้ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่านมันมาได้แล้ว <laughs> ใช่แต่ตอนที่เรียนก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าต้อง
โอ้โห
พยายามแบบขยันกว่าคนอื่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบว่าเพราะบางทีแบบช่วงที่คนอื่นเขาแบบได้พักผ่อนกันอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบอ่านหนังสือเพราะว่าตอนช่วงที่แบบคนอื่นเขาอ่านหนังสือกันเราไปทำงานอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบต้องแบบมีอาจจะมีเวลาพักผ่อนน้อยกว่าเพื่อนนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็สนุกดีค่ะก็คุ้มค่ากับที่เราขยันในตอนนั้น
สวยสวยเก่งด้วยอ่ะเออแต่ว่าเดี๋ยว part ทำเพลงอ่ะมันมีความพิเศษอยู่ด้วยความที่เป็น Love Is ด้วยแหละการทำเพลงคือพิถีพิถันมากเดี๋ยวเราจะให้สองหนุ่มอ่ะเข้าเรื่องการทำเพลงเพราะ
<laughs> อืม ค่ะ
sense เพลงของสองหนุ่มก็คือปังที่สุดเลยเออ
อืม
ได้ข่าวว่า
เรื่องอะไรจะเอ่ย
พี่วงแซฟคริสมาช่วยแต่งเพลงแต่ว่าพี่บุญเมย์ก็แต่งเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อใช่ค่ะจริงๆก็เหมือนนั่งระดมเขาเรียกระดมหัวระดมความ
อ่า
อ่า
คิดกัน ช่วยกันเขียนขึ้นมาก็เหมือนจริงๆเพลงนี้เดิมมันมาจากคำว่าตอนที่เรานั่งคิดกันนะคะว่าเอ้ยเราจะเขียนอะไรดีอะไรเงี้ยแล้วมันมีคำหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวเราว่าไม่อยากคิดถึงแกแล้วว่ะ
เข้าใจครับอืม
อ้าว
เอออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเป็นประโยคที่แบบเอ้ยเราทัชใจแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออมันเป็นเพลงที่เอามาเอ้ยเป็นประโยคที่เอามาเขียนเป็นเพลงมาขยายความต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ
ม
เพลงนี้น่าสนใจแล้วก็ลองเขียนกันขึ้นมา
อื
ใช่ค่ะเพลงนี้ก็ได้พี่โดสแลปคิดมา
ม
อ๋อ
เป็นคนช่วยเขียนเนื้อเขียนทำนองให้แล้วก็ พี่ปิ่นสแลปคิดมาช่วยขึ้นดนตรีให้แล้วก็มีพี่กันวงจริงๆมีพี่กันวงมีน
โอ้
มาช่วยแบบทำดนตรีให้ด้วยอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว
ก็เลยรวมอเวนเจอร์นิดนึง
อืม
เอออเวนเจอร์อเวนเจอร์จริง
<laughs> รวมเนอะ
จริงจริงจริงอาทิเตอร์มีอะไรอยากถาม
ใช่ค่ะ
ใช้เวลา
อืม process
ทำเพลงนี้นานไหมครับ
เพลงนี้เหรอคะน่าจะประมาณเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
สองเดือนอืม
ค่ะใช่ก็แบบเหมือนตบค่อยๆแบบว่าตบตบให้มันแบบลงตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยบางทีก็ฟังซ้ำๆไปเรื่อยๆจนแบบว่าเออรู้สึกว่าเอออันนี้เพิ่มเติมตรงนี้หน่อยไหมหรือว่าลดตรงนี้อะไรเงี้ยใช่ก็แบบกว่าจะลงตัวก็ใช้เวลาสักพักอยู่เหมือนกัน
อืม อืมอืมแล้วเรา
<laughs> ใช่ค่ะ
LOVEiS ให้เรามีส่วนร่วมในการทำงานเยอะแค่ไหน
อืม
อู้เยอะมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนกับแบบ ก่อนหน้านี้ที่เราแบบเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยบางทีแบบเราแค่ไปกองเฉยๆแบบทำงานณตรงนั้นของเราอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาทำเพลงอ่ะเรารู้สึกว่าเหมือนแบบเรามีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่ตอนที่คิดเพลงกันว่าจะเขียนออกมายังไงแล้วก็ยัน part เขียนเพลงยัน part ว่าแบบมาประชุมกันว่าเอ้ย direction เราจะแบบเออเราเป็นนักแสดงมาก่อนแล้วเราจะมาแบบเข้ามาสู่วงการศิลปินอะเราจะแบบ
อืม
วาง direction ตัวเองเป็นแบบไหนวางว่าแบบอยากให้คนเขามองเราว่าเป็นศิลปินในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยเออก็ต้องทำการบ้านเยอะพอสมควรแล้วก็แบบประชุมกันเยอะมาก
อืม อื ม
<laughs> ประชุมกันแบบบางทีประชุมกันถึงแบบเกือบเที่ยงคืนอะไรอย่างงี้ก็มีอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็พี่ๆที่เราก็ทำงานกันหนักมากเหมือนกัน
อืม โอ้ แต่ก็คุ้มค่าเนาะคุ้มค่าเนาะเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาดูจะ support ดีแล้วครับดีแล้วครับ
เออสองหนุ่มอาจจะแบบว่า get feel เพราะทำงานหนักเหมือนกัน
อ่าใช่
ครับผมใช่ครับ
อืมใช่
เออใช้เวลาทำงานเตรียมเพลงหนักเหมือนกันใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ part MV บ้าง
อืมค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างจากแบบนักแสดงสาวด้วยเออ
<laughs> จริงๆจริงๆตอนถ่าย MV น่าจะเป็น part ที่ง่ายสุด <laughs> ของเรื่องราวทั้งหมดคือเรื่องราวทั้งหมดมันยากมากตอนช่วงที่หนูแบบอัดร้องตอนทำดนตรีอะไรเงี้ยอันเนี้ยพวกเนี้ยมันจะแบบเราจะใช้เวลาอยู่กับมันเยอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรา
อืม อืม
เป็นแบบเป็นสิ่งที่แบบเราต้องเรียนรู้ใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าตอน
อืม
part MV มันเหมือนกับเราก็ผ่านการแสดงมาแล้วระดับหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็น part ที่ง่ายสุดแล้วก็ได้คอปเตอร์
อืม
SW5 มาเป็นพระเอก
อืม
MV ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกเหมือนแบบคือคอปเตอร์ก็ค่อนข้างช่วยรับส่ง
อืม
ได้ดีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพอเขาแบบ เขาก็ขี้เมาเยอะเหมือนกัน <laughs> ก็แบบสนุกสนุกแบบว่าเมาแบบคุยกันได้เพราะว่าอายุใกล้ๆกันด้วยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนแบบพอมันเป็นนักแสดงเหมือนกันมาอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบรับส่งบทกันค่อนข้างง่ายอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ่า อ่าแล้วเนื้อหา MV เป็นไง
เนื้อหา MV จริงๆก็คือเหมือนเป็น ต้องเท้าความก่อนว่าเหมือนเรากับคอปเตอร์อ่ะเหมือนเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแล้วเหมือนแบบไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอกลับมาเจอกันอีกรอบเพราะว่าเหมือนคอปเตอร์เขาเอากีตาร์ที่พังแล้วบ้านเราอ่ะเป็น
อืม อืม
ร้านซ่อมกีตาร์อะไรเงี้ยเขาเอากีตาร์ที่พังอ่ะมาให้เราซ่อมแล้วเหมือนกับ
อืม
ก็เลยเหมือนแบบความสัมพันธ์มันก็เลยเหมือนแบบ กุ๊กกิ๊กกันเหมือนคุยกันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแต่มันติดปัญหาตรงที่ว่าคอปเตอร์เหมือนแบบมีอีกคนนึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้สึกดีนะที่แบบที่ได้กลับมาคุยกับเราเพราะเหมือนแบบเหมือนรู้สึกดีที่มีเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็แบบ ก็เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ในจุดนี้แล้วอ่ะเราอยากแบบคือถ้าไม่ได้ไม่สามารถไปต่อกันใน
อืม
part คนรักได้เพราะว่าเขาก็มีอีกคนหนึ่งอยู่แล้วแล้วเขาไม่สามารถเลือกได้อะไรเงี้ยก็จบดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีการตัดจบอ่ะมันพูดยากเอ้ยมันพูดง่ายแต่มันทำยากอะไรเงี้ยก็เลยเป็นแบบก็เลยเนื้อหามันก็เลยเหมือนเป็นตัวแทนของเพลงนี้ที่แบบไม่อยากคิดถึงแกแล้วอ่ะทำยังไงดี
ดูแฟนอืม อืม อืม เหมือนเป็นการตัดจบเหมือนกันเนาะแต่คือแบบมันเหมือนไม่จบเหมือนกัน
เออ
<laughs> ฟังแล้วทำไมฉันเศร้าอ่ะ
<laughs>
ขยี้ใจมากขยี้ใจมาก
ขยี้เนาะคือเพลงเหมือนแบบมันมีความแบบน่ารัก soft ๆแต่คือแบบโหเนื้อหานี้แบบ
ใช่ คือจริงๆเราก็แบบว่า คือเนื้อเพลงมันค่อนข้างที่จะเศร้าอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยพยายามโอเคทำดนตรีให้มันมี
อืม
rhythm ขึ้นมาหน่อย เพื่อที่จะ ตัดความแบบตัดความเศร้าให้มันแบบเศร้าน้อยลงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือฟังได้
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเกิดใครมาอ่านเนื้อเพลงจริงๆอะไรเงี้ย มานั่งฟังโฟกัสเนื้อเพลงจริงๆเงี้ยก็
เออเศร้า
จิตใจอยู่
เออเสียใจจริง
<laughs> เพราะว่าแบบว่าก็นี่ก็แบบพอแบบพยายามเขียนทุกเนื้อเพลงทุกบรรทัดออกมาให้มันเป็นแบบให้มันมีความหมายที่อยากจะสื่อแล้วก็คิดว่าคนฟังน่าจะอินตามไปอะไรอย่างเงี้ย
อื มอันนี้พี่อยากรู้เองก่อนนะให้สองหนุ่มถามต่อ
ค่ะ
พี่อยากรู้เทคนิคการเขียนเพลงคือเธอเอาเวลาไหนมาเขียน <laughs> เธอเรียนหมอเธอต้องท่องคำศัพท์ดูด้วยนะแล้วก็ต้องมีเวลามาฝึกแต่งเพลงอีกอะไรอย่างเงี้ยเออหนูได้
อ๋อ
inspire อะไรมาจากไหน
คือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าเพลงเนี้ยพี่โรสแลปคิดเขาช่วยเยอะมากหมายถึงว่าเขาช่วยใน
อืม
part ว่าแบบ เราจะเขียนออกมาเรื่องราวแบบเนี้ยเขียนออกมาเป็นเมโลดี้ยังไงดีเอาคำไหนมาใส่ดีอะไรเงี้ยส่วนตัวปุยเมฆเองอ่ะเป็นคน input เรื่องราวที่อยากจะเล่า
อืม
ว่าแบบ
อืม
ว่าเออเราอยากพูดเรื่องเนี้ยเราอยากแบบ เออไม่อยากคิดถึงแกแล้วว่ะแต่ว่าทำยังไงดีอะไม่ว่าแกจะแบบไม่ว่าเราจะตัดแกออกไปมากแค่ไหนอะแค่แกทำเหมือนว่ามีใจนิดเดียวอะเราก็กลับไปอยู่จุดเดิมแล้วอะทำยังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอออะไรอันเนี้ยก็แบบก็เหมือนมานั่งดูกันว่าเออเราจะใช้คำอะไรใส่เมโลดี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ใช่
input ข้อมูลเองแสดงว่า ประสบการณ์นะ
เออใช่
มีประสบการณ์โดยตรงไหมครับมีประสบการณ์
อะ
พูดถึงประสบการณ์
โดยตรงไหมครับ
ก็
เออ
ประมาณหนึ่งค่ะก็เป็นจริงๆเรื่องนี้ก็
อ่าโอเค
เพลงนี้ก็เป็นแบบเป็นเรื่องราวของชีวิตณช่วงหนึ่งที่เคยเจอแล้วกันเราก็ผ่านชีวิตวัยรุ่นมาเนาะเออก็แบบก็จะมีแบบมีช่วงเวลาที่แบบเจออะไรแบบนั้นบ้างแล้วก็รู้สึกว่า ความรู้สึกณตอนนั้นน่ะสามารถเอามาถ่ายทอดเป็นเพลงนี้ให้ทุกคนฟังได้อะไรอย่างเงี้ย
ใครก็กล้าทำปุยเมฆเศร้าได้นะ <laughs> สวยเก่งขนาดนี้ <laughs> อ่ะหนุ่มๆมีอะไรอยากถามไหมเออ
เอ่อ การแต่งเพลงจากแบบชีวิตจริง
Inspire
เออ
inspire แบบหา inspire จากไหนอะครับ
อืมหา inspire จากไหน
อยากรู้อยากรู้
อ๋อจริงๆเราจะรู้สึกว่าเวลาเราอยากพูดเรื่องอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราจะมีลิ้นชักเก็บความทรงจำของเราจริงๆมันมาจากในแบบเวลาคลาส
อืม
acting เหมือนกันว่าแบบเวลาที่เราเจอบทบาทอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากอินไปกับสิ่งนั้นนะอาจจะแบบหยิบยกเรื่องราวที่เราเคยเจอในประสบการณ์ในอดีตอะไรเงี้ย มาผูกกับเรื่องราวที่เราต้องการจะสื่ออะไรเงี้ยอันนี้มันก็เหมือนแบบมันเหมือนเราเอาความรู้สึกณช่วงเวลานั้นนะคือตอนนี้เราอาจจะลืมคนคนนั้นไปแล้วแต่ว่า ณช่วงเวลาที่มันเคยเกิดขึ้นอ่ะมันเคยเกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยเราก็เอาความรู้สึกตรงนั้นอ่ะมาถ่ายทอดออกมาว่าเออถ้าเราอยู่ณ moment นั้นอ่ะเราอยากจะพูดอะไรเราอยากจะสื่อสารอะไรออกไปให้ คนดูที่เขาอาจจะแบบพบเจอสถานการณ์ที่คล้ายๆกับเราแล้วเขาแบบฟังแล้วมันจะแบบ มันจะอินตามได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นผู้หญิงที่มีระบบความคิดแบบว่า เป็นระบบระเบียบมากคือเราชอบคำว่าลิ้นชักมันเป็นคำลิ้นชักคือมันเห็นภาพอ่ะเออเหมือนเราเก็บความรู้สึกต่างๆไว้ความทรงจำไว้
สุดๆครับ
ใช่ค่ะ
แค่เปิดมันออกมาแล้วก็หยิบมาใช้
ใช่บางทีเรื่องราวต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราอะไรเงี้ยมันอาจจะเข้ามาผ่านมาและผ่านไปแต่ถ้าบางทีเราเก็บไว้บางทีมันสามารถเอาออกมาใช้แล้วเป็นประโยชน์ได้ในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเป็นคนชอบเก็บเรื่องราวไว้เยอะเหมือนกันในตัวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอ้
ใช่
เก่ง
มีแบบ คือเนื้อหาของเพลงคือการแบบ มีทิปการ move on ไหมครับมีทิปการ move on ไหม
โอ้โห
ทิปการ move on เหรอ
มีอะไรของรายการ
เอ๊ะ
เอาจริง
ครับ
เรื่องนี้พี่ก็อยากรู้
ใช่ใช่เหมือนกับในแนวเพลงในเพลง
เอาจริงถ้า move on ได้ก็คงไม่มีเพลงนี้ออกมา
ชัดเจนว่าเราก็อยากจะปากกับความเศร้า
โอเคก็จริงก็จริงก็จริง
ใช่แต่เรารู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันใช้เวลา
อืม
เป็นตัวแบบตัวช่วยให้ทุกอย่างมันดูจางลงอะไรเงี้ยเพราะณตอนที่เราพบเจอความสัมพันธ์อะไรแบบนี้อยู่ที่เรารู้สึกว่าเออเราออกมาไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยณตอนนั้นมันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเราเหมือนกันเราก็พยายามแบบไม่เขาไปซองแล้วก็พยายามเดินออกมาจากเขาพยายามแบบ ออกมาจากชีวิตเขาแม้ว่าเขาจะรั้งเราไว้นิดหน่อยแบบว่าบางทีเขารั้งเราไว้แต่เราก็เหมือนแบบ เออพยายามคิดว่าเออถ้ามันไปต่อมันก็เหมือน เจ็บกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกมาดีกว่าแล้วก็ปล่อยเราให้เวลามันแบบได้ชะล้างความเจ็บปวดมันออกไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าณวันนั้นอะเราอาจจะรู้สึกกับมันมากแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรามากเลยแต่ณวันเนี้ยที่มันผ่านมาหลายปีแล้วอะมันจางลงมากๆแล้วมันก็แบบ
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเวลาเป็นตัวทำละลายที่ดี <laughs> ของความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยใช่
อืม ชอบคำเนาะที่
อืมพูดได้ดีมากอ่ะ
ชอบตอนเนี้ยเหมือนฉันอกหักฉันมานั่งฟังเพื่อน
จริง
ช่วยกันปรึกษา
<laughs> มาปลอบใจอ่ะคือแบบโหภาษาคือแบบ เก่งมาก
สุดๆครับ
เออ
ดีมากคือแล้วคือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากคือฟังเรารู้สึกแบบอ่านหนังสืออะ หลายๆคนคิดเหมือนกันไหมคือการใช้คำอะไรเงี้ยหนูเป็นคนแบบ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
อ่านหนังสือ
บางวันหนูก็พูดไม่รู้เรื่อง
นี่ก็พูดไม่รู้เรื่องเหรอลูก
ผมอะครับแบบพูดไม่รู้เรื่องแบบขั้นสุดเลยครับผมพูดไม่รู้เรื่องพอผมพูดเร็วอีกด้วย
เอ
อ๋อ
อเขามี character
อ่า
เออมันจะเป็นคนที่แบบคิดเป็นระบบระเบียบและมีเทคนิคในการทำงานชัดเจนมากนะฮะ
อืมอืม
แล้วต่อไปอ่ะเรามีแผนอะไรเตรียมไว้ให้แฟนๆได้
อืม
จริงๆก็มีน่าจะมีมาอีกเรื่อยๆค่ะเพลงก็แบบจริงๆ
ฟัง อืม
plan ระยะยาวก็มีเพลงอีกหลายเพลงเหมือนกันค่ะแล้วก็น่าจะมีพวกแบบ live session แล้วก็ผลงานต่างๆออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันเรื่อยๆแล้วก็เพลง
อืม
cover ในช่องก็ยังทำอยู่เรื่อยๆเหมือนกันค่ะ
โอ้โห
พูดถึง
เอาเวลาไหนวะเนี่ย <laughs> เนาะเก่งใช่ไหมลูก
เออเอาอะไร
ใช่
โอ้โหดีอ่ะอ่ะทีนี้อยากรู้ว่า
อืม
ค่ะ
เจอรุ่นพี่อ่ะเจอใครบ้างใน
อืม
LOVEiS
โอ้เจอหมดเลยแบบเจอทุกคนเลยอ่ะเพราะว่าแบบเขาบ้าน
อืม
LOVEiS เขาจะแบบเหมือนเรียนรู้ได้อย่างหนึ่งอะค่ะว่าบ้าน LOVEiS อยู่กันเหมือนบ้านจริงๆคือเหมือนแบบทุกคนเดินเข้าออกค่ายเหมือนแบบเหมือนเรากลับบ้านอะแล้วเรามาเจอแบบพี่ๆน้องๆศิลปินอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบว่าเดินเดินเข้าค่ายก็แบบเจอแบบพี่อะต้อมนั่งอยู่ข้างหน้าค่ายแล้วเจอนนท์เดินมาอ้าวหวัดดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเจอ
อืม อืม
แบบหลายคนเลยค่ะใช่
โอ้มีคนเก่งๆทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วก็เหมือนแบบทุกคนพอเหมือนแบบอ่ะพอสมมติว่าทีมเพลงมีพี่กันมีนด้วยอะไรเงี้ยเวลาเราเข้าไปปรึกษาเขาอะไรเงี้ยเราก็จะบอกเอ้ยพี่เอายังไงดียังไงเรายังไงกันต่อดีเราเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่พี่ๆสลับคิดอะไรเงี้ยก็แบบอยู่กันเหมือนพี่น้องอะไรเงี้ยค่ะออกไปคิดการไม่ออกก็ออกไปกินชาบูกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอะไรเงี้ย
อืมอืม โอ้ดีเห็นภาพเลยเออเนี่ย
ใช่ค่ะสนุกดีค่ะสนุกดี
ถ้าจะคุณภาพขนาดไทโอติวเตอร์อยากฟังเสียงเหมือนพี่ไหม
ใช่ครับอยากเห็นพี่แพทเล่นกีตาร์มากเลยครับ
อยากมาก
เพราะว่าไทโอติวเตอร์คือจับจ้องกีตาร์ของปุยเมฆเลย
ร้องสดไป ใช่อยากเห็นมากเลย
เออ
อยากเห็นร้องสด
เอาจริงเขินเหมือนกันนะคะเพราะว่าแบบว่าไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้เล่น
อื้อหือ แล้วคือได้มาเล่นสดๆร้องสดๆท่ามกลางหนุ่มๆเลย
ใช่ตอนนี้ตื่นเต้นมาก
สุดๆเลยเดี๋ยว
<laughs> ตื่นเต้นมาก
รอฟังครับรอฟัง
ปุยเมกสเตอร์จะโชว์สดๆนะฮะกับซิงเกิลแรกของน้องด้วยนะฮะไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้ว
ค่ะ โอเคค่ะ
เท่มาก
โอเค นะคะก็เพลงนี้ชื่อว่าไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้วนะคะ ไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้ว ไม่อยากให้ใจนั้นต้องเจ็บเหมือนเดิมอีกแล้ว ทุกครั้งที่เธอทำเหมือนว่าเธอนั้นยังมีใจก็ยอมให้ไปเริ่มใหม่ต้องเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้ว ไม่อยากให้ใจนั้นต้องเหนื่อยเหมือนเดิมอีกแล้ว หลายครั้งที่ฉันนั้นต้องบอกใจตัวเองให้พอรักเราไม่ได้ไปต่อสุดท้ายมันต้องจบแบบที่ฉันต้องเจ็บอยู่ดี
เอ๊ะ
ไทโอเตอร์บอกความรู้สึกก่อน
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น
แล้วก็เพราะมากครับเพราะมาก
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่นชมครับชื่นชมดีมาก
กีตาร์จริงๆเมื่อกี้อาจจะ กีตาร์มันเป็น instrument ที่เล่นยากมากครับแล้วก็พอเล่นออกมากันแล้วเนี่ยแบบเล่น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 แค่นั้นก็ตามมันยากมากครับแล้วมันต้องฝึกฝนจริงๆครับแล้วก็เก่งมากครับเพราะ
อืม
อื
มากครับ
ค่ะขอบคุณค่
ม
ชอบเพลง
ะ
เหมือนใช่ไหมเพลง
มากเลยอะ
ผมเพลงแบบไหลๆติดหู
แบบว่า ถ้า
เออ
แบบชิวๆแต่คือมันเหมือนถ้าสมมติร้องท่ามกลางปาร์ตี้ของ LOVEiS ก็คือเป็นนางฟ้าของ
โอ้
LOVEiS เสียงชโลมใจมากสว่างวาบมากนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะงั้นสุดท้ายจริง PUIMEKSTER ฝากผลงานเพลงนี้ของตัวเองหน่อยฮะ
ได้ค่ะค่ะก็ฝากเพลงไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้วได้นะคะตอนนี้ก็ MV ออกแล้วนะคะทางช่อง YouTube Love East นะคะแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะคะแล้วก็ฝากทาง Mellow POP ไว้ด้วยค่ะ
เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่อยากดูเองมีไลฟ์สไตล์แบบคลิป vlog อะไรอย่างเงี้ยให้เราได้ดูไหม
อ๋อ ได้ค่ะก็จริงๆใน Instagram อะไรเงี้ยก็ชอบลงอะไรตลกตลกไว้ <laughs> ก็ไปติดตามได้นะคะ IG PUIMEKSTER ค่ะแล้วก็เพจ Facebook PUIMEKSTER เหมือนกันค่ะ
อ่
ค่ะ
มี cover เยอะแยะเลยด้วย
Let's go.
TikTok ก็มีนะคะแต่ว่าจะเต้นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะจะเข้าไปดูคลิปตลกมากกว่า
เฮ้ย <laughs> ก็ไปร้องเพลงก็ได้ cover ก็ได้เพลงนี้ก็ได้นะ
ใช่ค่ะก็มีอยู่ค่ะใช่ค่ะก็ฝากทุกคนไว้ด้วยค่ะ
อ่า โอ้โอเค
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณ PUIMEKSTER มากๆนะฮะจาก LOVEiS นะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
น้องๆขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณเอลวติวเตอร์ด้วย เดี๋ยวเราจะมี guest คนต่อไปมาต่อคิวเราด้วยนะครับกับ
ค่ะตอนนี้ห้องส่งแน่นมาก
แน่นมากศิลปินแต่ละคน
มีคนประมาณ200คนอยู่ข้างนอก
ตอนนี้T-Pop ไฟลุกมากเลยนะครับ <laughs> ศิลปินเก่งๆทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวก็ซิงเกิล2เดี๋ยวมาเยี่ยมพวกเราอีก
ได้ค่ะ ได้ค่ะฝากตัวไว้ด้วยค่ะ
อ่า อ่า
ไว้รอติดตามครับรอติดตาม
ได้ค่ะขอบคุณ
นะ
ครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
คะเราเปิดเพลงของน้องไปแล้วก่อนเข้ารายการเดี๋ยวเราจะฝากเข้าไปชม MV ไปปั่นวิวเนาะเอออ่ะฝากปั่นวิวหน่อยลูก
ใช่ค่ะ ก็ฝากทุกคนเข้าไปดูด้วยนะคะก็เพลงไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้วนะคะยังไงก็หวังว่าเพลงนี้จะเป็นเพื่อนให้กับคนที่ไม่สามารถ move on ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะก็ลองฟังเพลงนี้ดูได้นะคะหวังว่าจะโดนใจใครหลายๆคนค่ะไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้วค่ะ
ครับ
โดนใจแน่นอนครับโอ
ทางช่อง Love Is นะครับ
้ น่ารักอ่ะ
ไปฟังด้วยครับ
โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนะครับครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณนะคะ